หมอกดำๆไปเนี่ย นะคะ ไฟที่ขับก็อาจจะเปิดไฟกันเนาะนะคะ สัญจรไปมานะคะ ต้องเปิดไฟหน้ารถกัน เป็น บรรยากาศตอนนี้ ถ้ามีลูกๆนะคะญาติๆหรือว่านั่งทานกันบรรยากาศตอนนี้ ไฟที่ขับก็อาจจะเปิดไฟกันเนาะนะคะ สัญจรไปมานะคะ ต้องเปิดไฟหน้ารถกัน เป็นแสงตะวันนะคะ สีทองนะคะกำลังจะตกดินนะคะเพื่อน แต่ว่า เมฆฝนก็มืดมิดมาเลยนะคะ ไฟที่ขับก็อาจจะเปิดไฟกันเนาะนะคะ สัญจรไปมานะคะ ต้องเปิดไฟหน้ารถกัน เป็นนะเห็นไหม มืดมิดมาเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือฝนนะคะ ฝนเป็นกลุ่มก้อนนะคะกำลังคืบคลายนะ ด้านนี้ ก็ดูแล้วนะคะ แต่ที่เนี้ยน่าจะตกอยู่หรอก คงตกอีกไม่นานนี่ค่ะอะไรกันก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ คลิปนี้พี่เล็กก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บรรยากาศตอนนี้ มุ่งหน้าไปทาง ใต้เนาะน่าจะไปทางใต้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือผ่านไปทางตานไปทางไหนเอ่ย <laughs> ที่เรายังไม่ตกนะคะ แต่ว่ามีฝน น่าจะไปตกที่อื่นนะคะ เมฆนะคะ <laughs> ฟ้าสว่าง แถบนี้ไม่มีฝนนะคะ แถบนี้ไม่มีฝน ก็เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นนะคะอากาศที่ น่านั่งน่าเล่นน่า รับประทานอาหารนะคะ <laughs> แบบเย็นสบาย พูดคุยแสงตะวันนะคะ สีทองนะคะกำลังจะตกดินนะคะเพื่อน แต่ว่า เมฆฝนก็มืดมิดมาเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดู จากธรรมชาตินะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นมีเมฆดำเนาะ อีกด้านหนึ่งก็ ฟ้าก็สว่างมุ่งหน้าไปทาง ใต้เนาะน่าจะไปทางใต้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือผ่านไปทางใต้ไฟที่ขับก็อาจจะเปิดไฟกันเนาะนะคะ สัญจรไปมานะคะ ต้องเปิดไฟหน้ารถกัน เป็นถ้ามีลูกๆนะคะญาติๆหรือว่านั่งทานกันนะคะสังสรรค์กันอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากเลยค่ะ พี่เล็กว่า เป็นบรรยากาศที่ มุ่งหน้าไปทาง ใต้เนาะน่าจะไปทางใต้ นะคะ เนี่ยค่ะคือผ่านไปทางใต้นะคะ <laughs> ฟ้าสว่างแถบนี้ไม่มีฝนนะคะแถบนี้ไม่มีฝน ก็เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นนะคะไม่มีเมฆมืดๆมาปิดบัง เพื่อนๆดู นะคะ ด้านนี้นะคะฝนน่าจะมาทางทิศ ไฟที่ขับก็อาจจะเปิดไฟกันเนาะนะคะสัญจรไปมานะคะต้องเปิดไฟหน้ารถกัน เป็นนะเห็นไหม มืดมิดมาเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือฝนนะคะ ฝนเป็นกลุ่มก้อนนะคะกำลังคืบคลาน พระเจ้าเอ้ยพี่น้องเอ้ย ดูนี่ค่ะ อันนี้คือ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะ6 โมงเย็นค่ะ6 โมงเย็นนะคะ <laughs> ฟ้าสว่างแถบนี้ไม่มีฝนนะคะแถบนี้ไม่มีฝน ก็เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นนะคะไม่มีเมฆมืดๆมาปิดบัง เพื่อนๆดู นะคะ ด้านนี้นะคะฝนน่าจะมาทางทิศ ก็เป็นอะไรที่ดู จากธรรมชาตินะอีกฝั่งหนึ่งเป็นมีเมฆดำเนาะ อีกด้านหนึ่งก็ ฟ้าก็สว่างเห็นไหม มืดมิดมาเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือฝนนะคะ ฝนเป็นกลุ่มก้อนนะคะกำลังคืบคลานอะไรกันอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะคลิปนี้พี่เล็กก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ไปเนาะ ด้านนี้ ก็ดูแล้วนะคะแต่ที่เนี้ยน่าจะตกอยู่หรอก คงตกอีกไม่นานนี่ค่ะแสงตะวันนะคะสีทองนะคะกำลังจะตกดินนะคะเพื่อน แต่ว่า เมฆฝนก็มืดมิดมาเลยนะคะอะไรกันอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะคลิปนี้พี่เล็กก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะ6 โมงเย็นค่ะ6 โมงเย็นนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะ6 โมงเย็นค่ะ6 โมงเย็นนะคะ ไม่มีเมฆมืดๆมาปิดบัง เพื่อนๆดู นะคะ ด้านนี้นะคะฝนน่าจะมาทางทิศ บรรยากาศตอนนี้ ถ้ามีลูกๆนะคะญาติๆหรือว่านั่งทานกันถ้ามีลูกๆนะคะญาติๆหรือว่านั่งทานกัน ก็เป็นอะไรที่ดู จากธรรมชาตินะอีกฝั่งหนึ่งเป็นมีเมฆดำเนาะ อีกด้านหนึ่งก็ ฟ้าก็สว่างฝนมาเนาะ มันจะมีฝนมา ถ้าตกก็คงตกเลยนะคะขออย่ามีลมเนาะ ขออย่าให้มีลมนะคะ <laughs> คงน่าจะตกอีกไม่นานนะคะไม่ไกลเกิน เพราะว่าอากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วค่ะเหมือนจะมีนะคะไม่มีเมฆมืดๆมาปิดบัง เพื่อนๆดู นะคะ ด้านนี้นะคะฝนน่าจะมาทางทิศค่ะเห็นไหม มืดมิดมาเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือฝนนะคะ ฝนเป็นกลุ่มก้อนนะคะกำลังคืบค่ะถ้ามีลูกๆนะคะญาติๆหรือว่านั่งทานกัน ช่วงนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะ6 โมงเย็นค่ะ6 โมงเย็นนะคะ ถ้ามีลูกๆนะคะญาติๆหรือว่านั่งทานกันอะไรกันก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะคลิปนี้พี่เล็กก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดู จากธรรมชาตินะอีกฝั่งหนึ่งเป็นมีเมฆดำเนาะ อีกด้านหนึ่งก็ ฟ้าก็สว่างอากาศที่ น่านั่งน่าเล่นน่า รับประทานอาหารนะคะ <laughs> แบบเย็นสบาย พูดคุยฝนมาเนาะ มันจะมีฝนมา ถ้าตกก็คงตกเลยนะคะขออย่ามีลมเนาะ ขออย่าให้มีลมนะคะ <laughs> ฟ้าสว่างแถบนี้ไม่มีฝนนะคะแถบนี้ไม่มีฝน ก็เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นนะคะไปทางไหนเอ่ย <laughs> ที่เรายังไม่ตกนะคะแต่ว่ามีฝน น่าจะไปตกที่อื่นนะคะเมฆหมอกดำๆไปเนี่ย นะคะ ก็เป็นอะไรที่ดู จากธรรมชาตินะอีกฝั่งหนึ่งเป็นมีเมฆดำเนาะ อีกด้านหนึ่งก็ ฟ้าก็สว่างทางทิศตะวันตกนะคะทิศตะวันตกด้านนี้เป็นทิศตะวันตก ฝนมาเนาะ มันจะมีฝนมา ถ้าตกก็คงตกเลยนะคะขออย่ามีลมเนาะ ขออย่าให้มีลมนะคะ พระเจ้าเอ้ยพี่น้องเอ้ย ดูนี่ค่ะ อันนี้คือค่ะเห็นไหม มืดมิดมาเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือฝนนะคะ ฝนเป็นกลุ่มก้อนนะคะกำลังคืบไฟที่ขับก็อาจจะเปิดไฟกันเนาะนะคะสัญจรไปมานะคะต้องเปิดไฟหน้ารถกัน เป็นลานไปทางไหนเอ่ย <laughs> ที่เรายังไม่ตกนะคะแต่ว่ามีฝน น่าจะไปตกที่อื่นนะคะเมฆ พระเจ้าเอ้ยพี่น้องเอ้ย ดูนี่ค่ะ อันนี้คือหมอกดำๆไปเนี่ย นะคะ ถ้ามีลูกๆนะคะญาติๆหรือว่านั่งทานกันอากาศที่ น่านั่งน่าเล่นน่า รับประทานอาหารนะคะ <laughs> แบบเย็นสบาย พูดคุยอากาศที่ น่านั่งน่าเล่นน่า รับประทานอาหารนะคะ <laughs> แบบเย็นสบาย พูดคุย ก็เป็นอะไรที่ดู จากธรรมชาตินะอีกฝั่งหนึ่งเป็นมีเมฆดำเนาะ อีกด้านหนึ่งก็ ฟ้าก็สว่างฝนมาเนาะ มันจะมีฝนมา